สวัสดีครับพี่น้องครับ สดๆครับเราอยู่ที่บ้านโพนยางตำบลโพนยางอำเภอ วังหินครับจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์ครับ ปาด อาจารย์มอดเวลาเหี่ยวเฮ็ดในช่วงนี้
สวัสดีครับ อะไรครับ
เวลาเหี่ยว
น้องแม่นโอลำอย่าสีดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
อาจารย์มอดไปเบิ่งไม้ให้อุ๋งอิงอยู่นะครับ
ออกมอดมอนิเตอร์ล่ะเอาขึ้นอีกได้จ้ามันบ่ได้ยินเลย โอ้ ห้องเลยบ่
เวลามาไปมอดอ่ะ
เช็คหนึ่งสอง ของพี่ปันปัน เช็คเช็คเช็ค ลง เช็คเช็ค เช็คลงลงลงอีก เช็คเช็ค ดูสัญญาณเลยครับ ดูที่สัญญาณ เช็คเช็คเช็ค หนึ่งสองหนึ่งสอง นี่ของปันปัน มันยังวองอยู่ เช็คเช็คเช็ค เสียงมันยังมองมองอยู่ เช็คเช็คเช็ค ฮะ เอาองค์หญิงประกาศให้พี่เขาหน่อยลูก โอ้เด็กผู้ชายขึ้นมาเวทีเลยพ่อขึ้นมาเวทีเลยขึ้นมายืนข้างองค์หญิงเลย น้องสตันนะครับผู้ปกครองมารับน้องสตันด้วยนะครับนี่ลงกันกับแม่ นะครับนี่ตัวเล็กๆเอาพี่หมอนอิงจับไปยืนตรงกลางให้ลูก น้องสตันนะครับน้องสตันน้องสตันชื่อน้องนะครับใครเป็นผู้ปกครองมารับน้องด้วย เห็นไป เสีย
ไปพี่น้องไปเบื้องหน้าเวทีครับ
หลงกัน ยัง
ครับพี่น้องเริ่มเข้ามาหลายแล้วครับ ตอนนี้
ยืนบล็อกพยา
ของครูเพิ่นมา blocking อีกรอบหนึงครับ พี่น้องอย่าลืม
เป็นตอนนี้ยังเป็น PA อยู่นะกูเดี๋ยวสวนกันจะหน่อยหนึ่งเขานะครับตอนนี้นะครับเราแจกสบู่สมุนไพรอิงออน
เข้ากลุ่มนะครับนี่เพิ่นกำลังยี
เป็นก้อนทดลองใช้นะครับวันนี้3 ก้อนเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับ
เฮ็ดโชว์ใหม่ครับ วันที่ 26 ถึงวันที่ 3 นะพี่น้องครับ9 มื้อ
สนใจนะครับยกมือได้เลยเดี๋ยวพนักงานของเราจะโมเดินหา
ครับ บัตรราคา 999 บาทครับศิลปินรับเชิญมีพี่เพชรสารัตน์
นะครับ3 ก้อน 100บาทและตอนนี้ขออนุญาตเปิดไฟหน้าเวท
ครับพี่แมนมณีวันที่ใส่ชุดีเพชรพร้อมเลยครับแล้วก็
วืด
คุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรครับ
เปิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยมองไปด้านหลังนะครับก็คือดื่มโสมโอที
ศิลปินรับเชิญนะครับ
วันนี้เราแจกฟรีเช่นเคยนะครับอายุ18ปีขึ้นไปเดินไปที่บูธของเรานะครับ
วันนี้แบ่งเป็น 3 ลิงก์ครับ ลิงก์ละ3วัน3 วันก็ 333 บาทนะครับพี่น้อง
18ปีขึ้นไป อยู่ด้านหลังไอ้ใส่เสื้อมีหนาวนั่นนะเอา
บัตรรายวัน119 บาทครับ
นั่นละยิ่งมองหันละหันขึ้นไปครับหันหลังขึ้นไป
เมื่อใดมีศิลปินรับเชิญก็
เข้าแถวนะครับอายุ18ปีขึ้นไปแจกฟรีเครื่องดื่มโสมโอทีคนละ 1 ขวด
129บาท พี่น้องเข้ากลุ่มเลยครับฮอดมือซีได้บ่อังครับ ฟังล้ำขามปีนะครับ มวนขามปีเลยครับ
พูดแม่แม่ผมแม่คนแจกก็ทั้งพูดแม่ นะ จะได้ลูก <laughs> อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละ 1 ขวดนะครับส่วนสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้3ก้อน100 บาทแถมก้อนหน่อยพร้อม ให้ใส่เนาะนะครับช่วงนี้ขออนุญาตบนเวทีนะครับขออนุญาต blocking มาหาศรีสะเกษดูต้อง blocking ไม่พี่น้องครับเพราะเราต้องเปลี่ยน stage show ใหม่เพื่อที่ให้
ว้าเย็นไหลพี่น้องครับ
เปลี่ยนในใจหน่อยเนาะนะครับ
สังเกตได้ว่าทุกคนต้องใส่เสื้อกันหนาวมาเลยครับ เย็นมากอากาศมื้อนี้ครับ
ลองเพลงไปก็ต่อไปเหรอ
เช็คเช็คเช็ค1 2เช็คเช็ค ทดสอบ1 2 3 4 5เอาวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับปกติแล้วราคาก้อนหนึ่งอยู่ที่38-39 บาทนะครับแต่วันนี้เรามาเซตพิเศษนะครับ3ก้อนเพียง100 บาทแถมชุดทดลองด้วยนะครับแถมชุดทดลองด้วยวันนี้หลายก้อนเลยตั้งหากเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ โอ้ยหนาวไร
นะครับเพราะฉะนั้น
สวัสดีครับ
สนจิตสนใจเดินไปที่บูธงานของเรานะครับหรือเดี๋ยวเขาสิมีเจ้าหน้าที่ยางหาพี่หาน้อง
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เนาะนะครับนานๆครั้งนานทีมีโอกาสมายามพี่ยามน้องส้นทางวังหิน
สวัสดีครับ ได้ครับ
ก็อย่าลืมนะครับ
เซตแรกครับ
แล้วเราก็แจกเครื่องดื่มสมโอที
ไล่เลยนะเมื่อกี้8
เดี๋ยวขออนุญาตบนเวทีขออนุญาต
5 6 7 8ไป
เซ็นจังบาทหนึ่งสกอนเนาะนะครับอีกสักครู่จะเรียนเชิญ
1 2
ขอบคุณคร
คณะกรรมการขึ้นสู่บนัเวทีนะครับ
บ ขอบคุณครับ
8 2 3
พี่มดเสร็จหรือยังครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เจ้าขึ้นหน่อยก็เก่าอยู่
ได้ครับได้
3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6
ครับ ว่าได้ว่าเจ้า
เจ้าขึ้นตัวหน่อยก็เก่าอ่ะ
สิว่ามันน้อยก็เก่าว่ามันอย่างน้อยก็เก่าสนอก
เข้าพอกันแล้ว
บอกครับ <laughs> พ่อสวัสดีครับ
อยู่ไอ้นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กิฟซ่าเนี่ยนะเฮาถ่ายรูปกันมาแล้ว
โอ้ยกินซ่าลังสิต
5
ครับ
ถ่ายรูปกันมาแล้ว
หนาวใช่ไหมพี่ก็หนาวเหมือนกันสู้ๆ5 6 7 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8จบนี่นะ
มีครูมา จัด blocking ครับซ้อมโชว์ใหม่นะครับ
อ่ะ พี่ขออันนี้ก่อนได้ไหม อ่ะ เซตนี้เลยนะเท่านี้นะ อ่ะ
หนาวเย็นใจใจ
อะไรข้างหลังเป็นไม่ได้
อย่าลืมมาลืมหูดซิปครับเข้ากลุ่มเลยพี่น้องครับจะได้เบิ่งลืมหูดซิปนะครับ
เออตีกว้างออกไปไม่เฉพาะเซตหน้าเซตหน้าตีกว้างออกไปเลยน้องเออบันไดมันก็กว้าง
มีแต่พูดน้อยๆหุ่นบางๆตัวจริงไหม อยู่ในคลิปยังว่าพูดหนาๆแน่
โอ้ยไอ้ยังกระบังลงซ้ำอุ้ยน่ารักกว่าตัวจริงอีกลูกว่าซั่น
<laughs>
อ่ะลงมาด้วยเซตนี้ลงมา ให้มันดูเต็มๆถอยเยอะๆเออลงมาเลยลูกสี่คน เออสี่คนกดลงมาด้วย เออ เอออย่างนี้
ฟิล์ม
หนูเข้ามานี่ใช่
ฟิล์มนาราทิพย์
โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับพบกันคลิปหน้านะครับ
กว้างไหม โอเคเป็นแบบนี้ข้างบนหนีบเข้ามาด้วยลูกช้างเข้ามา
ว่าบ่สบายเศร้าไป
ไอ้หนู